งานนี้รัฐบาลจีนเองก็ไม่ได้ปลื้มนะคะ ที่แบบว่าเออบริษัทในประเทศทำสงครามราคากันฉ่ำมีการออกมาเตือนด้วยนะคะ ว่าการทำสงครามราคาเนี่ยเขาเรียกว่า involution มันไม่ทำอะไรให้พัฒนาเลย มันมีแต่จะทำให้อุตสาหกรรมแบบอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ ทั้งการเพิ่มหนี้มหาศาลแบบที่ไม่มั่นคง แล้วก็ยังเป็นการบีบทุนอีกด้วย ในเดือนพฤษภาคมค่ะ รัฐบาลจีนออกมาเตือนผ่านสื่อเลยนะคะว่าสงครามราคาจะไม่มีใครเป็นผู้ชนะ พร้อมกับเรียกบริษัทรถ อี วี จีน สิบหก บริษัทให้เข้ามาพูดคุย เพื่อที่จะให้หยุดหยุดกันลดราคาเดี๋ยวนี้ แล้วก็ให้หยุดการจ่ายเงินล่าช้ามากเกินไปกับพวกซัพพลายเออร์ด้วยนะคะ ซึ่งจีนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ประสบปัญหาเงินฝืดแบบเยอะๆอย่างนี้เป็นครั้งแรก เขาเคยประสบปัญหาเงินฝืดเรียกว่าหนักมาแล้ว สอง ครั้งก่อนหน้านี้ก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ปี สองพันสิบ ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นเงินฝืดเพราะว่าบริษัทของรัฐเนี่ยผลิตสินค้าออกมาเยอะเกินไป แล้วก็ทำให้สินค้าราคาร่วงหนักมากเกินไป พรรคคอมมิวนิสต์ก็เลยออกคำสั่งให้บริษัทของรัฐเหล่านั้นนะคะ ลด supply ค่ะ ลดการผลิตลงเพื่อที่จะทำให้ราคาเนี่ยมันกลับเพิ่มขึ้นมาได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่เหมือนตอนนั้นตรงที่ว่าตอนนั้นเป็นบริษัทของรัฐใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้บริษัท อี วี ส่วนใหญ่แล้วเป็นบริษัทเอกชน เพราะฉะนั้นรัฐบาลจีนก็มีอำนาจในการสั่งนะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นเอกชนแบบจ๋าเลย ก็มีความเป็นไปได้ว่าบริษัทเอกชนจะไม่ได้ฟังคำสั่งของรัฐบาลจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นการสั่งให้ลด supply อาจจะไม่ได้ผล เพราะว่าบริษัทเหล่านั้นอาจจะไม่ทำ ซึ่งทำให้เกิดสิ่งที่ซับซ้อนมากกว่าเดิมในการแก้ปัญหา คือต้องไปเพิ่ม demand แทนค่ะ แล้ววิธีการเพิ่ม demand รถ อี วี ตอนนี้มันก็ค่อนข้างยากแล้วก็ซับซ้อนด้วยค่ะ